ครับ ว้าว ว้าว รถไฟผ่านมาแล้ว ไลฟ์กันไปยาวๆ ไลฟ์สดกันไปยาวๆ อ้าว มาแล้ว สวัสดีครับ สวัสดีครับ หนึ่งท่าน หนึ่งท่าน หนึ่งคนดูมาแล้ว ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ มาแล้วครับ วันนี้มาดูไลฟ์สด มาดูไลฟ์กันยาวๆเลยครับ ไลฟ์กันยาวๆ ว้าว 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 สวัสดีครับ ดูบรรยากาศครับ ไลฟ์ นี่บรรยากาศไลฟ์สด ขับรถผ่านที่ King Power King Power เด็กนักเรียนกำลังเลิกเรียนครับ ช่วงเวลานี้นักเรียนกำลังเลิกเรียน ใคร สวัสดีครับ สวัสดีเก้าท่านครับ สวัสดีเก้าท่าน เก้าคนดู สวัสดีครับผม วันนี้มาครับ มาชมบรรยากาศยามเย็น ตอนนี้เวลาก็จะ 16 นาฬิกา 48 นาที ณ ซอยรางน้ำครับ สวัสดี 16 ท่านครับ 16 คนดู สวัสดีครับ สวัสดี16ท่าน16คนดูครับผม โอ้ยตกยามเย็นมาก็จะง่วงหาวเหงานอน <laughs> ประมาณนี้แหละครับ บรรยากาศ สวัสดีครับผมรับชมที่ไหนทักทายได้ครับมาแล้ว คุณพี่ปราโมทมาแล้ว สวัสดีครับพี่ น้องมหัศจรรย์ อะไร วันเดอร์ สวัสดีครับได้มุ่งสุดซ่า สายฟ้า จอมกวน <laughs> โอเคสวัสดีครับพี่ปราโมทใช่ไหม พี่ปราโมทเออใช่ สวัสดีครับสวัสดี8ท่านครับ8คนดูสวัสดีครับ ชมบรรยากาศยามเย็นนะวันนี้ อากาศยามเย็น เดิมครับ ขับรถตู้รับจ้างวันนี้เลิกงานแล้วครับเลิกงานแล้ว จะเข้าบ้านแล้วครับวันนี้ สวัสดี10ท่านครับ10คนดู โอเค ชีวิตก็เร่งรีบครับชีวิตคนในกรุงเทพในเมืองหลวงเรา คนต่างเร่งรีบถ้าเร่งรีบก็ขึ้นทางด่วน ทางธรรมดาก็ไปเรื่อยๆ สวัสดีครับสวัสดี7ท่าน7คนดูครับผม มาครับชมบรรยากาศ ท้องถนนยามเย็น มาลุ้นกันว่ารถจะติดมากแค่ไหนวันนี้ใช้เส้นทาง สามเหลี่ยมดินแดงมุ่งหน้าดอนเมืองครับ มุ่งหน้าสนามบินดอนเมือง รถจะติดมากแค่ไหนมารับชมรับฟังกันได้ครับ คอมเมนต์ได้นะครับผมรับชมจากที่ไหนคอมเมนต์ <coughs> บอกกล่าวเล่าแจ้ง สนุกสนานกันไป <coughs> สวัสดีครับคุณอะไร เดี๋ยว คุณพี่อะไรสาม <coughs> พี่ อะไร ขวาโน่นพี่สมยง สวัสดี32ท่านครับสวัสดีครับ ชมบรรยากาศยามเย็นครับวันนี้ กลับบ้านไปพร้อมกัน <laughs> กลับบ้านไปพร้อมกัน รถติดครับรถก็ไปเรื่อยๆไม่ค่อยติดเท่าไหร่วันนี้วันพฤหัส ดูแล้วข้างหน้าหน้าฝนน่าจะตกครับ ฝนน่าจะตกครับผมดูบรรยากาศข้างหน้าน่าจะตกหนักด้วยนะเนี่ยมองไปข้างหน้า เวลาฝนตกก็มอไซค์นี่ อันตรายต้องระวังครับ คนขับมอไซค์นี่ต้องระวังเลย เพราะว่าฝนตกนี่มันคือถนนมันลื่นมากอะครับ ลื่นมอไซค์แบบ พวก อะไรเบรกกระชั้นชิดอะไรเงี้ยไม่อยู่หรอกครับ แต่มอไซค์เขาก็ระวังของเขาดีเหมือนกัน ฝนน่าจะตกหนักมองไปข้างหน้า แต่ตอนนี้ยังไม่ตกครับสวัสดีครับสวัสดี17ท่าน13ท่านครับผม13คนดูสวัสดีครับ ชมบรรยากาศยามเย็นครับวันนี้ กำลังขับรถกลับบ้านบ้านอยู่แถวดอนเมืองครับ แถวสนามบินดอนเมืองครับผม ดูแล้วข้างหน้าฝนน่าจะตก แล้วครับ เริ่มมีมาแล้ว ปล่อยๆมาแล้ว สวัสดีครับผม <coughs> สวัสดี11ท่านครับ11คนดู สวัสดีครับ ตอนนี้วิ่งเส้นถนนวิภาวดีรังสิตครับ มุ่งหน้าดอนเมือง มุ่งหน้าสนามบินดอนเมือง สวัสดีครับผม สวัสดีครับ สวัสดี สวัสดี7ท่านครับ7คนดูสวัสดีครับผม สวัสดีครับ ตอนนี้ฝนกำลังตกเลยครับ บรรยากาศฝนตก รถก็จะติดหน่อย ตก น้องๆ นักศึกษานักเรียนรด.เรียนรด.ที่กรมทหารบก ก็เนี่ยอยู่ด้านซ้ายมือครับ ก็รอกลับบ้าน ฝนก็ตกครับ